น้ำผึ้งเต็มหมด เบาๆ ยกขึ้นเบาๆ อ่ะ อันนี้คือส่วนของน้ำผึ้งตึงหมด ก็เป๋นโก๋นตี้ใหญ่ ก็เกือบจะเป๋นน้ำผึ้งตึงหมด โอ้ ใหญ่ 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 นี่คือแผ่นของน้ำผึ้ง โอ้ ก็งามตี้สุด เต้าลุงวัตร ตี้ลุงวัตรเอาน้ำผึ้งมา น้ำผึ้งงามตี้สุดเลย ก็ได้นักตี้สุด ในบรรดาโพรงผึ้งตี้เลี้ยงในปี๋นี้ ก็โพรงนี้ได้นักตี้เปิ้น ได้ทั้งหมดสามถ้วยใหญ่ๆ งามๆ ตวย หันว่าขาวแล้วก็งามขนาด ก็ฮังสุดยอดแห่งปี๋ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัตรปาธรรม ลุงวัตรเกิดเมิน ได้ปาท่านผู้ชมมาเก็บน้ำผึ้งโพรง หรือว่าผึ้งโก๋น ภายในบริเวณบ้านของลุงวัตร ก็ก๋านเก็บน้ำผึ้งจะเป๋นอย่างใด ก็จะได้นักน้ำผึ้งนักน้อยเพียงไหน เดี๋ยวลุงวัตรขอเจิญท่านผู้ชมฮับชม แล้วก็ลุ้นเก็บน้ำผึ้งไปพร้อมๆ กั๋นกับลุงวัตรได้เลยครับ ก็สำหรับโพรงผึ้งตี้ลุงวัตรจะได้ปาท่านผู้ชมมาเก็บน้ำผึ้งในวันนี้ ก็เป๋นโพรงผึ้งตี้ลุงวัตรเลี้ยงไว้หน้าบ้าน ก็เป๋นโพรงปูนซีเมนต์ โพรงไม้ไผ่ฉาบด้วยปูนซีเมนต์ ก็เลี้ยงไว้ได้หลายเดือนละ มันมาเข้าอยู่ได้หลายเดือนละ ก็บริเวณหน้าบ้านเลย ของเข้าหน้าบ้านลุงวัตรมาก็มีโก๋นผึ้งตั้งไว้เลย บรรยากาศก็ยังฮ้อนๆ อยู่ แต่ว่าจะเก็บอีกกำนึ่ง เพราะว่าก็มีหลายโก๋นตวยกั๋นตี้ว่าจะต้องได้เก็บ วันก่อนๆ เฮาก็เก็บมาแล้ว วันนี้เฮาจะเก็บโก๋นนี้แหมกำก่อน ก่อนตี้เฮาจะเก็บน้ำผึ้ง อันนี้ลุงวัตรก็ขอแต่งตั๋วกำนึ่งก่อน เดี๋ยวเฮาก็มาลุ้นเก็บน้ำผึ้งตวยกั๋น แล้วขอแต่งตั๋วกำเน่อ ก็เหมือนอย่างทุกครั้งตี้ผ่านมา ตี้ลุงวัตรเคยแนะนำ ก็เฮาจะเข้าหาผึ้ง แต่ละทีเฮาก็ต้องใส่ถุงมือ ใส่หมวกตาข่ายกั๋นผึ้ง และก็แต่งตั๋วหื้อมิดชิดหน่อยก่อนตี้เฮาจะเข้าหาผึ้ง เดี๋ยวมันอาจจะได้ยกออกมาข้างนอก เพราะว่าตรงนี้มัน ตี้อยู่ของผึ้งมันแคบไปหน่อย มันขีดไปหน่อย เดี๋ยวยกออกมาก่อน อ๋อ เห็นว่าจะได้ยกออกมาตังนอกกั๋นเน่อ ก็ก๋านเก็บน้ำผึ้งของลุงวัด ลุงวัดดูละ เฮาอาจจะต้องได้นำโก๋นใหม่เข้ามาเปลี่ยนโก๋นนี่ เพราะว่าอาจจะบ่หื้อผึ้งได้แตกหรือว่าผึ้งได้ตื่น อาจจะเปลี่ยนโก๋นตวยพ่อง เดี๋ยวลุงวัดขอผ่อในโก๋นก่อนว่ามันจะมีน้ำผึ้งนักน้อยสักเปียงใด ถ้ามันมีนัก เฮาอาจจะเอาหมด แล้วก็เปลี่ยนโก๋นเอา เปลี่ยนโพรงเอา หรือหากว่าถ้ามันมีบ่นัก มันบ่ติดข้าง เฮาอาจจะเหลือไว้สักแผ่นนึ่ง เดี๋ยวเฮาจะลองดูกั๋นกำ โอ้ มันหนักขนาด ก๋านตี้ว่ามันหนักก็คือมีน้ำผึ้งนัก ลุงวัดจะเอามาห่มๆ กั๋นเน่อ ลุงวัดยกออกมาแล้วเน่อ ยกมาห่มนี่ละ แต่หนักขนาด อ๋อ ลุงวัดยกดูแล้วหนักขนาด ลุงวัดจะเอาโก๋นใหม่ของลุงวัด อันนี้ไปแตนก่อน ไปแตนโก๋นเก่า เอาลุงวัดยกโก๋นใหม่ เอาไปแตนโก๋นเก่าละ ไปวางตี้เก่า โก๋นเหมือนกั๋น โก๋นปูนเหมือนกั๋น ลุงวัดโมะขี้ควาย ทำความสะอาดอย่างเรียบร้อยละ เฮาจะไปแตนโก๋นนั่นไว้ก่อน สำหรับโก๋นตี้เฮาจะเอา เฮาก็จะเอาตรงนี้ ถ้าหากว่าแม่มันแตกตื่น หรือแม่มันบินไป ก็จะหื้อมันบินไปเข้าโก๋นปู๊นเลย เอา เดี๋ยวเฮาจะเปิดผ่อกั๋นเน่อเนาะ มาลุ้นตวยกั๋น มาลุ้นตวยกั๋น โอ้ เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยหมดละ ก๋านเก็บน้ำผึ้งของลุงวัด ลุงวัดจะบ่ใจ๊ขวาน ก็เพื่อป้องกั๋นผึ้งหนีหรือผึ้งตื่น แต่โก๋นนี่มันใหญ่ โอ้ โอ้ มันคงจะติดผนัง ติดฝาของโก๋น เอาละ เอาละ ได้ของละ ได้ของละ โอ้ เน่อ มันขอผ่อกั๋นเน่อ โอ้ มันเต็ม มันเต็มขนาดเลย โอ้ จะหักก่อ โอ้ น้ำผึ้งเต็มหมด เบาๆ ยกขึ้นเบาๆ อะ อันนี้คือส่วนของน้ำผึ้งตึงหมด โอ้ มีไข่ตวย มีเต็มตวย เดี๋ยวเฮาจะได้เอาวาง เน่อ รถขอปีนกำก่อนเน่อ อุ๊บ ขอปีนผ่อกำ โอ้ มันตึงใหญ่ตึงหนักเลยขนาด ก็เป๋นโก๋นตี้ใหญ่ ก็เกือบจะเป๋นน้ำผึ้งตึงหมด โอ้ ใหญ่ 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 ลองดูเลย ส่วนนี้เป๋นน้ำหวานล้วนๆ แต่จะมีไข่ตรงบริเวณแผ่นนี้ เดี๋ยวเฮาจะลองผ่อก่อน ว่าเฮาจะมีวิธีก๋านอย่างใด โอ้ แม่มันก็แตกตื่นขนาดอะ ว่ายกมาใส่ เอามาไว้เพก่อนก็ได้กั๋น บ่เผื่อบ่หื้อแม่มันนี่ เฮาจะเอาส่วนของตังในก่อน อุ๊บ เอาละ ออกมานี่ก่อนเนาะ วาง โอ้โห ใหญ่ขนาดอะ โอ้โห ส่วนของน้ำผึ้งตึงหมด อันนี้เป๋นน้ำผึ้งตึงหมดเลย ก็ใหญ่เต็มโก๋น โอ้ ใหญ่แต๊ ใหญ่แต๊ ลุงวัดจะเอาในโก๋นออกก่อน แล้วขอในโก๋นออกก่อน ส่วนนี้มันหักก่อน เฮาจะได้เช็ค เอาออกก่อน เพราะมันจะย่อย ถ้าเฮาบ่เอาออกมันจะย่อยใส่โก๋น อันนี้ผึ้งอยู่บ่เมินครับนี่นะ ผึ้งก๋นนี่อยู่ประมาณสัก 3 เดือน 3 เดือนป๋าย แต่เป๋นผึ้งตี้ฮังใหญ่ เอาบอกง่ายๆ อู้ง่ายๆ ก็คือมันหมั่นหน่อย ก็เป๋นผึ้งขยัน แต่ผึ้งหมั่นหน่อย ส่วนของน้ำหวานใหญ่ขนาดเลย นี่ตัดส่วนนี้ก่อน เผื่อมันบ่หื้อมันเปื้อนโก๋น หรือว่าเลอะโพรง คิดว่าจะต้องได้เอาแปรงมาปัดแม่มันออกก่อนเนาะนี่จ้ะ ก็เกือบเป๋นน้ำผึ้งตึงหมดเลย จะหันว่ามีส่วนของไข่อ่อนน้อยเดียว ส่วนนั้นก็จะเป๋นน้ำผึ้งหมด อ๋อ หนึ่งแผ่นผ่านไป แผ่นนี้ซ้ำงาม ใหญ่หมด เต็มหมด คือแผ่นของน้ำผึ้งทั้งหมด หันว่าตี้ปิดต๋านี่คือเอาแผ่นของน้ำผึ้งทั้งหมดเลย มันย่อย มันย่อย อันนี้ส่วนของตี้เป๋นน้ำผึ้งตึงหมด อันนี้คือแผ่นน้ำผึ้งตึงหมด ตี้ผึ้งได้เก็บน้ำหวานใส่ น้ำผึ้งใส่ แล้วก็มีของส่วนตางบนแหม ตี้เป๋นนี่ นี่คือน้ำผึ้งหมดลึ่งเลย เดี๋ยวนี้น้ำผึ้งมันหยด บ่ฮู้จะเยียะอย่างใด เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เราต้องเอาแผ่นนี้ออกก่อน เนื่องจากน้ำผึ้งตี้ข้างบนนี่มันหัก ทำหื้อหลอดน้ำผึ้งมันแตก แล้วน้ำผึ้งมันไหลลง เฮาก็จะพยายามเอาออกหื้อมันไวตี้สุด เพื่อบ่หื้อมันเลอะโก๋น แต่ดูแล้วโพรงนี่เลอะหนักนัก น้ำผึ้งมันนักล้ำไป คงเลอะแน่นอน ปัดแม่มันออกก่อนเนอะ นี่คือแผ่นตี้เป๋นน้ำผึ้งตึงหมด นี่แผ่นน้ำผึ้งทั้งหมดเลย เต็มๆ หรือว่าจะยกโพรงตี้มันบ่มีนี่ออกก่อน โพรงนี่ก็คือแม่ มันมีแม่ จะยกไปเอาไว้ก่อน เนี่ยจะเอาโพรงนั้น เอาส่วนตี้เป๋นฝา มันเลอะ แต่น้ำผึ้งตี้มันแตกก็คงจะบ่ไหว นึกว่าพอแล้ว มันคงบ่ไหว มันจะย้อยใส่ นี่เฮาคงจะได้เก็บหมด มันแตกขนาด เฮาจะหอม ปัดแม่ผึ้งออกก่อน ก็เพื่อหื้อหันปุ่มของน้ำผึ้ง โอ้ อันนี้น้ำผึ้งตึงหมด โอ้ ฮางนี่ฮางใหญ่ จะเป๋นส่วนของน้ำผึ้งทั้งหมด เป๋นตี้เก็บน้ำผึ้งทั้งหมดเลย ก่อนตี้จะตัด ก็ขอปัดแม่มันออกก่อนเน้อ ว่าจะเอาแม่มันออกก่อน มันขอตัด ขอเอาแม่มันออกก่อน โอ้โห ส่วนนี้โยนออกมา ส่วนของน้ำผึ้ง ส่วนของน้ำผึ้ง นี่ครับ ออกมาก่อน มันเป๋นจะปอมจะแปม มันติดกั๋นหมด เฮาปาดเข้าไปมันก็จะติด เป๋นน้ำผึ้ง โอ้ มันติดกั๋นละ ของงาม น้ำผึ้งงามขนาด อุ๊บ มันจะยากในก๋านตี้เฮาจะเก็บ เอาลุงวัดดูละ เฮาถ้าจะได้เก็บหมด แล้วก็จะเปลี่ยนโพรงเอา โพรงมันจะเลอะลงไป จะเลอะในส่วนของน้ำผึ้ง มันต้องได้เก็บ โอ้ น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง ปุ๊บ ส่วนของน้ำผึ้ง งามขนาดเลย โอ้ มาขอปัดแม่ผึ้งออกก่อนเน่อ ครับ หากว่าแม่ผึ้งโดนน้ำผึ้ง ปีกมันก็จะเหนียวแล้วก็จะเปียะ แล้วก็จะบินบ่ได้ มันซ้อนกั๋น สลับซับซ้อนแล้วติดกั๋นเลย นี่ แผงนี้ซ้อนกั๋นหมดอะ มันจะกรีดตรงนี้มันก็จะ เฮาพยายามจะบ่หื้อมันมีบาดแผลนัก มันจะย่อย มันจะก่อยๆ เฉาะลงปื้นเนาะ นี่คือแผ่นของน้ำผึ้ง โอ้ ก็งามที่สุด เต้าลุงวัตร ตี้ลุงวัตรเอาน้ำผึ้งมา น้ำผึ้งงามที่สุดเลย แล้วก็นักตวย นักขนาด ยังเหลือส่วนแหมสองแผ่น แผ่นใหญ่อย่างกับกำแพงเมืองจีนเลยล่ะ เอา เดี๋ยวก่อนเน่อ ลุงวัตรจะเอาออกก่อนเน่อ เฮาจะเหลือไว้ก็คงบ่ได้ อันนี้ลุงวัตรผ่อละ เฮาเหลือไว้นี่บ่ได้แน่นอน มันจะหัก เฮาจะปิ๊กลงใส่ตี้เก่านี่มันจะหักเลย ก็คือมันจะพับเลย เพราะว่ามันมีส่วนของน้ำผึ้งนักล้ำไป หักแน่นอน โอ้ <laughs> เดี๋ยวลุงวัตรจะเอาวิธีก่อนว่าเฮาเปลี่ยนดีกว่า เฮาจะเปลี่ยนอันนี้ดีกว่า เอาเปลี่ยนโพรงดีกว่า ลุงวัตรเตรียมโพรงมาละ เรียบร้อยแล้วลูก เอาแม่บางส่วนเข้าใน โกนอยู่ในโพรงเก่าตี้เฮาตั้งหั้นละ หั้นน่ะ โพรงตี้ลุงวัตรนำมาตั้งแตนหั้น ส่วนนึ่งก็เข้าไปปู๊นละห้องละ เดี๋ยวนึ่งเน่อ ลุงวัตรขอเอาปาดตี้มันเป๋นก๋ำแพงเมืองจีนนี่ก่อนเน่อเนาะ แล้วเฮาจะเอาแม่มันไปปัดลงปู๊น ปัดลงนี่ก็คงบ่ได้ อันนี้ส่วนของน้ำผึ้งมันนักล้ำไป หักแน่นอน โอ้ ใหญ่แต๊ ใหญ่แต๊ โอ้ โห ใหญ่ขนาด ใหญ่ขนาด เอาเขาไปปัด เอาแม่มันออกก่อนเน่อ ในส่วนตี้เฮาปัดแม่มันออกละ งามขนาด
งามแต๊งามว่ะ สุดยอดแต๊นี่
ก็เพื่อป้องกั๋นก๋านตกใส่น้ำผึ้ง เฮาปัดเอาตังนอกหัวไว้ เดี๋ยวจึงว่าจะปัดใส่นี่ก่อนก็แล้วกั๋น พยายามปัดใส่นี่ ปัดใส่หื้อมันตกใส่น้ำผึ้ง หื้อมันออกไปตางนอก ในส่วนของน้ำผึ้งแผ่นนี้ มันงาม แล้วก็นักตวย แต่ก็มีไข่อ่อนอยู่บางส่วน ส่วนข้างบนนี่คือไข่อ่อน ส่วนข้างล่างนี่คือน้ำผึ้งมด ถ้าเฮาเอาละไว้คงจะหักแน่นอน อ๋อ ในส่วนของแม่มัน ผมว่าเขาออกเน่อเนาะ แม่ผึ้งงาน เอามาปล่อยไว้ตรงนี้ กั๋วมันจ๋มน้ำผึ้ง ก็ในส่วนของแม่ผึ้งงานตึงหมด ลุงวัดได้นำมาปล่อยตรงโก๋นตี้เฮานำมาเปลี่ยนละ มันก็เริ่มเข้าไปพ่องละ เดี๋ยวเฮาจะปล่อยมันเข้าไปเรื่อยๆ ก่อน โดยเฮาบ่ได้คีมันเตื้อ เฮาจะมาเอาน้ำผึ้งแผ่นนี้ก่อน มันใหญ่ล้ำไป ขอเอาก่อน มันใหญ่ โอ้ โอ้ <laughs> แผ่นใหญ่ขนาด เออ เก็บกั๋นเน่อ ในส่วนของตี้บนฝานี่ว่าจะเทใส่อันนี้ก็แล้วกั๋น เทใส่ก่อน เดี๋ยวจะเชาะแหมกำ ก็จะเป๋นได้เชาะออกหมดแล้วก็ทำความสะอาดตากแดดไว้ก่อน เพราะว่าถ้ามีเลอะของน้ำผึ้งนี่ผึ้งบ่อยู่ ต๋ามประสบการณ์ตี้ว่าเอาผึ้งมาหลายๆ ปี๋ ถ้ามันเลอะน้ำหวานนี่ผึ้งบ่ค่อยอยู่ละ แม่ผึ้งทั้งหมด ตอนนี้เขาจะปล่อย นึกว่าก็จะปล่อยมันเข้าไปในโก๋นตี้เฮามาตั้งแตน อันนี้นี่ผึ้งบางส่วนเข้าไปละ เดี๋ยวตี้เหลือก็จะเข้าไปตวย ก็น้ำผึ้งก็ได้นักขนาด ก็สามถ้วยเลย ในส่วนของน้ำผึ้งทั้งหมด ก็ได้นักตี้สุด ในบรรดาโพรงผึ้งตี้เลี้ยงในปี๋นี้ ก็โพรงนี้ได้นักตี้เปิ้น ได้ทั้งหมดสามถ้วยใหญ่ๆ งามๆ ตวย หันว่าขาวแล้วก็งามขนาด ก็ฮังสุดยอดแห่งปี๋ สุดยอดของน้ำผึ้งโก๋นหรือน้ำผึ้งโพรงของลุงวัฒน์ ปี๋นี้ต้องยกหื้อโพรงนี่ ก็สามถาดใหญ่ๆ สามถาดใหญ่ๆ แล้วก็งามตวย ก็ยกหื้อเป๋นอันดับหนึ่งของโก๋นผึ้งของลุงวัฒน์ในปี๋นี้ สำหรับโก๋นนี่ก็ได้นักตี้สุดเลย ลุงวัฒน์ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม อาจจะนักจัดหลายตี้ติดต๋ามฮับชมในช่องของลุงวัฒน์เกิดเมินมาโดยตลอด ก็ยังใดก็ดีก็ขอหื้อจ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋าม ก็เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับลุงวัฒน์ตวย หรือหากว่าใผมีข้อเสนอแนะ มีข้อคิดเห็นดีๆ ก็แสดงมาได้ แสดงความคิดเห็นมาได้ในช่องของลุงวัฒน์เกิดเมิน ลุงวัฒน์ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดนักครับ